ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ YouTube ช่อง one พารวย วันนี้ก็มาลงแนวทาง หวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ สิบเอ็ด ทับสี่ทับหกแปด นะครับ ก็ได้คิดสูตรคำนวณตัวเลขมาให้ได้รับชมนะครับ ก็เป็นตัวเลข ในงวดที่ผ่านมาก็เข้า สองตัวตรงนะครับ ห้าเจ็ด ก็เข้าวิ่งรูด ห้า บนและล่างนะครับ ซึ่งสถิติผลหวยลาวที่ออกไปแล้วก็ นำมาให้ดูนะครับว่าออกอะไรไปบ้างนะครับ ล่าสุดก็ออก วันที่ เก้าทับสี่ทับหกแปด ออก สามสามห้าเจ็ดเก้าห้า นะครับ ส่วนวันที่ สิบเอ็ดทับสี่ทับหกแปด ก็รอผลออกว่าตัวเลขจะออกไปในทิศทางใดนะครับ ก็ออก ห้าเก้า แล้วก็มา เก้าห้า สองครั้งติดนะครับ ผลสถิติ สำหรับช่อง YouTube one พารวยนั้นก็เป็นสื่อกลาง ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น รับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความบันเทิงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ซึ่งผมก็ได้นำตัวเลขที่ ได้คิดคำนวณมาให้ได้รับชมนะครับ ก็เป็นผลคำนวณหวยลาวตามสูตรนะครับ เป็นอันดับหนึ่งวิ่งรูดให้หลักเจ็ดใครชอบเลขเบิ้ลก็ไปที่เจ็ดเจ็ดนะครับ เป็นอันดับสองวิ่งรูดให้หลักห้าใครชอบเลขเบิ้ลก็ไปที่ห้าห้า เป็นอันดับสาม วิ่งรูดให้หลักสี่ใครชอบเลขเบิ้ลก็ไปที่สี่สี่ ก็เป็นแนวทางตัวเลขนะครับ ของหวยลาวประจำงวดวันที่ สิบเอ็ดทับสี่ทับหกแปด ต่อไปก็มาดูตารางเลขหวยลาวนะครับ ซึ่งในงวดที่ผ่านมาก็ สามารถจับเป็นคู่ชุดเข้าสองตัวตรงได้นะครับ ก็คือ ห้าเจ็ด ส่วนเลขวิ่งรูดก็เข้าทั้ง ห้า บน ห้า ล่างนะครับ ก็คือ วิ่งรูดติดอันดับสามนะครับ เลขห้าในงวดที่ผ่านมาก็คือผลงานการคำนวณของช่อง one พารวยของพวกเรานะครับ ก็ยินดีครับท่านผู้ชมที่ได้ตามนะครับ ตารางหมายเลข ตารางเลขหวยลาวนะครับ ก็มีสองแถบสีนะครับ สีน้ำเงินก็จะมีเลขเจ็ดเลขห้าเลขสี่ก็เป็น สูตรหลักนะครับ ตัวประกบก็มีเลขหกเลขเก้าเลขแปดเลขสาม ในการจับเป็นคู่ชุดสองตัวสามตัวสี่ตัวก็จับเอาตามตารางตัวเลขนี้นะครับ ในการจับเป็นคู่ชุดสองตัวสามตัวสี่ตัว ต่อไป ซึ่งในบางครั้งก็จะมาเพียงสีเดียวหรือว่า มาเพียงสีส้มนะครับหรือว่าสีน้ำเงินนะครับแบบนี้ก็แล้วแต่นะครับในแต่ละงวด สำหรับหวยลาวชุดสองตัวก็จะมีสี่คู่ชุดนะครับก็มาเริ่มที่หลักเจ็ดนะครับก็คัดมา สี่คู่ชุดนะครับจากเจ็ดศูนย์ถึงเจ็ดเก้านะครับก็คัดเหลือสี่ชุดคือ เจ็ดเก้า เจ็ดสี่ เจ็ดสาม เจ็ดแปดนะครับก็เน้นไปให้น้อยชุดลงไปก็คือเจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ดสามนะครับ ก็เป็นแนวทางตัวเลขหวยลาว ในเลข วิ่งรูดเจ็ดนะครับก็เน้นไปที่เจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ดสาม ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ซึ่งตัวเลขก็ไม่มีใครล่วงรู้ ว่าออกอะไรนะครับก็รับชมเพื่อความบันเทิงเพียงเท่านั้น ต่อไปก็มาดูหลักห้านะครับก็จะมีสี่คู่ชุดนะครับ ก็จะมีห้าหก ห้าสาม ห้าสี่แล้วก็ห้าแปดนะครับ ก็เน้นไปที่คู่ชุด ห้าสามแล้วก็ห้าแปด ก็เป็นแนวทางตัวเลขหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ สิบเอ็ดทับสี่ทับหกแปด นะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าทาง ฝั่งนั้นออก ช่วงสงกรานต์ก็ไม่รู้ว่าพักไปกี่วันนะครับก็รอ ฟังข่าวอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ลงตาม ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ไปก่อนนะครับช่วงนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาหยุดวันไหนนะครับ ก็หวยลาวชุดสองตัวในหลักสี่ก็จะมีสามคู่ชุดนะครับก็มีสี่แปด สี่เก้า สี่หกก็เน้นไปที่คู่ชุดสี่แปดนะครับ ก็มารอลุ้นผลว่าตัวเลขจะมาตามนี้หรือไม่นะครับ ก็เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ สิบเอ็ดทับสี่ทับหกแปด นะครับ ช่วงนี้ก็จะมีการเปิดเพลงที่แทรกเข้ามานะครับเพราะว่าอยู่ในช่วงเทศกาล สงกรานต์นะครับ ก็อาจจะมีการสังสรรค์เรื่นเริงก็ มีการเปิดเพลง ในบางครั้งก็เป็นอุปสรรคในการถ่ายทำนะครับก็ต้องใช้ ไมค์ตัดเสียงรบกวนภายนอกนะครับเพราะว่าก็อาจจะเกิดปัญหาในด้าน ลิขสิทธิ์เสียงเพลงที่สามารถที่จะทำให้กระทบต่อช่อง ทำให้ถูกปิดการ สร้างรายได้ไปนะครับก็ใครที่ทำ YouTube ก็ คงจะรู้ดีนะครับ ก็หวยลาวชุดสามตัวก็มีสาม สี่ หก สี่ ห้า แปด เก้า ห้า หก สาม เจ็ด เก้าก็เน้นไปที่คู่ชุดสามตัวนะครับก็คือ สี่ ห้า แปดแล้วก็สาม เจ็ด เก้านะครับชุดเน้น ก็เป็นแนวทางชุดสามตัวที่ได้จับเป็นคู่ชุดตามตารางตัวเลขที่ให้ไว้ช่วงต้นคลิปวิดีโอนะครับ ต่อไปก็เป็นหวยลาวชุดสี่ตัวก็จะมีสี่คู่ชุดเหมือนกันนะครับ ก็มี เจ็ดสามสี่หก เจ็ดสี่ห้าแปด สี่เก้าห้าหก ห้าสามเจ็ดเก้า ก็เป็นแนวทางชุดสี่ตัวนะครับลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ สิบเอ็ด เมษายน หกแปด ก็เน้นไปที่คู่ชุด เจ็ดสามสี่หก และก็ ห้าสามเจ็ดเก้า นะครับ ก็รอลุ้นผลว่าจะมาตามนี้หรือไม่นะครับ หรือท่านผู้ชมจะนำไป ลุ้นรางวัลของสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยได้นะครับ ตัวเลขก็ เป็นเพียงผลการคำนวณที่นำมาให้ได้รับชมนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับแนวทางตัวเลข หวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ สิบ เอ็ด ทับสี่ทับหกแปดนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามา ติดตามและรับชมช่อง YouTube one พารวยก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความบันเทิงนะครับ ตัวเลขก็เป็นเพียงผลคำนวณเท่านั้นนะจ๊ะซึ่งไม่มีใครรู้ตัวเลขจะออกอะไร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟัง นะครับ ทางช่องของเราก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเพียงเท่านั้น ซึ่งก็ ในการถ่ายทำคลิปวิดีโอก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่า ก็มีการเปิดเพลงที่ดังเพิ่มมากขึ้นนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับ